อ่ะสบายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็สิ พามาเบิ่ง อยู่คนเดียวบ่พ่อ
โดย
โอ้อะ ซื้อนี้มาให้
โดย
ประจำอยู่นี่เลยบ่
โดย
ซื้อมันเผามาฝาก โอ้นี่ได้ตูบใหม่แล้ว
โดย
<laughs> แต่ก่อนน่ะเห็น ไกลไปไกลมาเห็นเป็นเอ่อ มุงผ้ากั้ง
โดย
โอ้ อยู่ผู้เดียวบ่นี่
อยู่ผู้เดียว
โอ้นอนอยู่นี่เด้อ
โดย
พ่อเป็นคนทางใด
คนจากเมืองโขง
เมืองโขงบ่
โดย
อ้าวอยู่บ้านใด
อยู่ เมืองโขงเมืองแสน
เมืองโขงเมืองแสนบ่
โดย
มาอยู่นี่โดนแล้วบ่
มาประมาณสองปี
โอ้สองปีแล้ว
เออเพิ่นเอามาเฝ้าดินให้เพิ่น
โอ้มาเฝ้าดินที่นี่
โดย
โอ้ เอ่อ มาอยู่นี่สองปีแล้ว
โดย
กินอยู่ได้ใดนี่
กินปลากระป๋องซื้อปลากระป๋องกิน
ซื้อปลากระป๋องมากินบ่
โดย
เขาเจ้ากายไปกายมาเขาก็ได้เอาอาหารเอาหยังมาฝากอยู่บ่
บ่เห็น
บ่เห็นบ่
โดย
โอ้
เพิ่นว่าอยู่ เจ้าของดินก็อยู่ไกล
ห้องดินเขาอยู่ไส
อยู่เมืองโขงพู้นเจ้าของดินเนาะ
เมืองโขงบ่โอ้ นอนเฝ้าโอ้ ปลากระป๋องข้าวอะไรเฮ็ดได้ได้กิน ข้าวหุงเอาบ่
ข้าวหุงเอา ลางเทื่อก็ต้มข้าวเปียกเอา
โอ้ ต้มข้าวเปียก ใส่ไฟนั่นไฟถ่านเอาบ่
บ่
มีไฟฟ้าอยู่บ่นี่
บ่นี่ดังไฟอยู่
ฮะ
นี่ดังไฟ้
โอ รางไฟอยู่นี่เอาบ่
โดย
โอ้ มาเบิ่งเครื่อง กินข้าวแล้วบ่นี่
ยัง
ยังทันกินบ่
โดย
อ๋อ
ก็มาฮอดเดี๋ยวนี้ไปเก็บยาง
ไปไปไปเก็บยางอยู่ไส
ตามทาง
ฮะ
ตามทาง
ตามทางนี่บ่
เออ
ยางอิหยัง
นี่ ย่างกอก
โอ้เก็บกระป๋องอิหยังนี่บ่
โดย
โอ้เก็บกับเอ่อขวดเก็บหยังเนาะ
โดย
เก็บแล้วเอาเอาไปขายอยู่ไส
เพิ่นมาซื้อเอง
โอ้ โอ้ปลากระป๋องเนาะไว้เนาะเมนูเนาะ พ่ออายุจักปีล่ะ
บ่รู้ซ้ำบ่ได้เกิดบ่
บ่รู้ <laughs>
บ่ได้เกิดเพิ่นบ่เฮ็ดให้
เออเออๆ ได้ตูบใหม่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ได้ตัวใหม่
โอ้ตูบงามขนาด ระวังเด้อช่วง อากาศร้อนๆจักหน่อยนี่ ไฟไหม้ตูบ <laughs> บ่มีบ่อนอยู่ โอ้ดีแล้วผมมีครอบครัวบ่
โอ้ยอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวเลย
โดย
โอ้ตัวเป็นคนทางใต้พู้นเนาะ
โดย
ทางเมืองโขงแล้วก็ย้ายมามันอยู่มาอยู่นี่มาอยู่คนเดียวเลยโอ้เก็บมื้อหนึ่งหลายๆบ่เก็บกระป๋องเก็บขวด
มาโซ่ก็เต็มกระสอบไปกระสอบน้อยๆตักหน่อย
โอ้
<laughs>
เขามาซื้อเอาขายเทื่อหนึ่งหลายๆบ่
ได้เทื่อหนึ่งซาวพัน
สามพัน สามสิบพันเนาะ
โดย
โอ้
แล้วเพิ่งเพิ่นจะมาซื้อเทื่อหนึ่ง
เอออันนั้นอิหยังอะน่ะ
เห็นบ่
เอออาซงบ่ <laughs>
แต่กี้เฮ็ดขี้ไฟอยู่หั้นบัดยามฝน
โอ้ยามฝนเฮ็ดอยู่หั้น
จ้ะ
อยู่คนเดียวเลยเนาะ
โดย
โอ้มาเบิ่งกระตูบเพิ่นอาซงอาซงน้อยคอยรัก <laughs> เบิ่งเดี๋ยวสิพาเบิ่งอ้อมข้างอาสงเพิ่นบ่อนเพิ่นพักนะโอ้มีแต่กระตุกเนาะเพิ่นไปเก็บกระตุกเก็บกระป๋องอิหยังมาขายโดนๆเขามาเอาเทื่อเนาะขายเทื่อหนึ่งก็ได้สิบ สาวพันแต่อีต้นเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ซื้อซื้อมันเผามาให้เพิ่นถุงหนึ่งเนาะเพราะว่าไกลไปไกลมาตลอดเส้นทางนี้เนาะเส้นทางหลักเจ็ดเส้นทางไปปากซองแล้วก็ลงไปเอ่อลงสิลงเอ่อเส้นทางลงไปเมืองเมืองโพนทองพู้นแหละออกไปประเทศไทยพู้นแหละเส้นทางนี้พี่น้องเส้นทางเข้าไปในเมืองตัวเมือง pakse นี่อืมไผไกลไปไกลมาก็อย่าลืมเนาะมีเครื่องมีของอาหารการกินมากมายอิหยังมาให้เพิ่นเนาะตอนนี้เพิ่นก็อยู่คนเดียวเนาะอยู่คนเดียวเฮ็ดกินคนเดียวอาชีพเพิ่นก็ไปเก็บกระเก็บกระป๋องเก็บอันนี้พอได้มาซื้ออาหารการกินอืม <coughs> มีไฟฟ้าใช้บ่หรือว่า
บ่บ่มี
ใช้ไฟตะเกียงเอา
ไป
โอ้เอาลองชิมเบิ่งอันนี้เป็นจั่งใดหวานอยู่บ่
บ่ทันได้เสียบดอก <laughs>
<laughs> อ๋อ
ให้ขอเงินกินน้ำหน่อยสิ
ฮะ
ขอเงินกินน้ำ
ของกินน้ำเอาเท่าใด
บ่จักเว้าดอก
<laughs> ข้อย
คันให้เว้านี่ก็อยากได้หลาย
<laughs> ข้อยบ่มีเงินสดจักกีบเลยเดะนี่
อยู่นี่ก็เขาก็ใช้คือกันเงินอันนั้น
บ่
บัดคันไปซื้อเขา
อืม
คันเปลี่ยนเขาบ่เปลี่ยนให้
อืม
คันไปซื้อเขาจะเปลี่ยนให้
อืมเดี๋ยวข้อยผมมามื้อมื้อที่มื้อมื้ออื่นเออตัวแดงนี่แหละ ข้อยสิแวะเอามาให้เพราะว่าข้อยบ่มีเงินสดจักกีบเลย มีแต่เงินอันนี้
เพราะมันอึดน่ะ <laughs>
เออ กินน้ำกินอันนี้กินอยู่ไส
พู้นแหล้ว
หึ
ลางเทื่อก็พู้นสี่แยกไฟแดงพู้นคันมีเงินก็ซื้อนำร้านค้าเพิ่น
โอ้ซื้อนำร้านค้านี่บ่
โดย
อยู่นี่มีอิหยังนี่ค่ายทหารบ่อยู่เทิง
ค่ายทหารน่ะอยู่เทิง
ค่ายทหารตำรวจบ่
โดย
ยามนี้ขึ้นขึ้นขึ้นไปกินนำเพิ่นก็ได้อยู่ค่ายทหาร เพิ่นให้เข้าไปอยู่บ่ค่ายทหารหรือค่ายตำรวจ
ค่าย
ค่ายตำรวจ
ค่ายทหารค่ายตำรวจน่ะมันบ่มีน้ำใกล้ติ
เออ
มันมีแต่อยู่ฟากนั่นพู้นน้ำเพิ่นต่อไปทางฟากนั่น
เออ อืม
เพิ่นบ่งขึ้นมาจาก
น้ำกินนี่สำคัญเนาะ
โดย
รถอันนั้นเขาบ่ได้มาส่งบ่นี่รถกระตุกกระตุกกระตุกนี่
บ่อันนี้มีแต่เก็บมาไว้ซื่อ
เออบ่มีบ่ อ๋อเป็นน้ำเป็นในเนาะ
โดย
อืมบางทีข้อยก็สิซื้อสิซื้อน้ำมาให้เด้อ
โดย
เพราะว่าข้อยกลับมาตอนแลงก่อนข้อยสิเข้าไปในเมืองข้อยเห็นอยู่ไกลไปไกลมาก็เห็นอยู่แต่เก่าคือมีเต็นท์เต็นท์กางไปไสล่ะ
บ่มีนะ
บ่มีบ่
บ่
เขาเลี้ยวเข้ากายมาบัดนั้นเห็นเต็นท์บ่แม่นโอ้ผ้ากางเพิ่นพี่น้องผ้ากางเพิ่นว่าได้แต่เต็นท์อืมผ้ากางแดดผ้ากางแดดผ้ากางแดดเพิ่นคนไกลไปไกลมาเขาได้มาแวะหลายบ่
มีแต่คนมาเอาฟืนจั่งแว่
มาเอาฟืน
เอาฟืนแถวนี้ เอาไม้ไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยัง
โอ้เออเดี๋ยวสิให้เบิ่งทางในข้างเรือนเพิ่นเนาะในอาสมเพิ่นนอนอู่เลยบ่
โดย
เบิ่ง
เพิ่นจักไผเพิ่นเอามาให้ก็เลย
ฮะ
นอนอู่
มีอู่เนาะอู่แล้วก็เสื่อสาดหมอนครบชุดเนาะบ่มีแต่เมีย <laughs> บ่อนนอนอู่ผ้าห่มไผปกอิหยังมีเบิดพี่น้องเอ้ยยังขาดแต่เมีย <laughs> เคยมีเคยสร้างครอบครัวอยู่บ่
บ่ บ่เคย
บ่เคยบ่
โดย
บ่เคยสร้างจักเทื่อเลย
บ่
อ๋อชื่อหยัง
ชื่อหนู
หนู
โดย
พ่อใหญ่หนูเนาะ
โดย
อ๋อนอนบ่บางอย่างนี่
บ่ เซาแรงซื่อซื่อ
เซามีแรงอ๋อ
<laughs>
ช่วงแล้วไปไปเก็บเอากระป๋องเก็บอิหยังเก็บไปไป
เก็บยาม ยามเช้ามัน
ยามเช้า
มันจั่งบ่มีรถแล่น คันเข้าการมันรถหลายบ่หาญย่าง
อืม อืมยามเช้ามันบ่แดดเนาะไปยามเช้าก็ดีคือกัน
ยาม ยามเช้า
อืมไปยามเช้าแล้วดีมันบ่แดดมันบ่ เป็นน้ำเป็นหยังก็เก็บใส่กระตุกติเด้อกระตุกเอาใส่กระตุกแล้วก็มาสิปาเมียน
มันโดด
ไกลเนาะย่างไปไกล
ไกลแล้วพุ่นมีแต่
อืม
แต่น้ำประปาเพิ่นยังว่าให้ซื้อมันหลุดมันขึ้นอิหยังเพิ่นนี่
เออ เออ
ขึ้นเลขขึ้นหยังเพิ่นก็ขอน้ำประปาเพิ่นก็เสียเงินคือกัน
เออขอกินนำเพิ่นก็บ่ได้เนาะเพิ่นให้เสียเงินอีก
เพิ่นว่าน้ำเพิ่นใช้มีมีเลขมีหยังก็ขึ้นเลขหลายก็เสียเงินหลายแต่ละเดือนเพิ่นว่าก็ได้ซื้อเพิ่นอีก
เออช่วงยามฝนบ่รั่วติตูบนี่
บ่บ่รั่ว
แค่แต่ผ่านยามฝนมาเนาะ
โด
บ่หนาวบ่ยามกลางแลงยามมื้อยามกลางค่ำกลางคืน
บ่
บ่หนาวเลย
บ่บ่หนาวดอก
โอ้
มันมีอายดินขึ้นมาจั่งซี้ยามใด
บ่
โด
อืมช่วงนี้อากาศหนาวเดะช่วงนี้
เนาะ
ดึกๆอืมเออพาย่างไปอ้อมรอบนี้ก่อนอยู่นี่เขาเขาเขามาถิ่มขี้เหงื่อบ่ขี้เหงื่อคือหลายแท้
นี่บ่
เออ
มีแต่เจ้าของดินเพิ่น
เจ้าของดินเขามาถิ่มบ่
เอามาถิ้มแต่กี้หั้นเพิ่นสิปลูกต้นไม้
โอ
บัด้นี้ต้นไม้บ่เกิดเพิ่นเลยกองไว้หั้นเด้อ
เออเออๆๆโอ้บ่อนนี้เป็นเหวเนาะบ่อนนี้เนาะเขาจกเป็นห้วยบ่นี่ห้วยวะนี่อยู่ลุ่มนี่เป็นห้วยนะอยู่ลุ่มนี่เนาะ
บ่เป็นบ้าน
เป็นบ้านบ่
ห้วยไกลพู้นนะ
เออ
ยามทุ่งนา
เออเอ้าพี่น้องผู้ใดไกลไปไกลมาเนาะอยากมีใจใส่ศรัทธาก็ซื้อน้ำซื้อในเนาะ
เนาะ
อาหารการกินเพิ่นก็เอาเอามาเอามาให้เพิ่นได้เนาะอยู่เส้นทาง ซี เอส ซี พี่น้องที่ไกลไปไกลมาเอออยากมีน้ำมีหยังซื้อน้ำมาให้เพิ่นซื้ออาหารซื้ออาหารสุกอาหารสำเร็จรูปซะเนาะอืมพอให้เพิ่นได้กินเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ตัวคนเดียวพี่น้องอยู่คนเดียวการกินการนี่การน้ำน้ำน้ำก็ย่างไปเอาอยู่ใกล้ๆแม่นบ่ไปเอาอยู่หลักเจ็ดพู้นน่ะ
พู้นแหล้ว
อืมไปเอาไปกินอยู่พู้นผู้ใดไกลไปไกลมาก็เบิ่งเส้นทางพี่น้องเส้นทาง ซี เอส ซี เส้นเส้นทางในเส้นทางนี้เนาะอยู่ทางหน้ากองบัญชาการตำรวจนี่ก็แม่นโลดไกลไปไกลมาเส้นทางไปในเมืองพี่น้องเส้นทางเข้าตัวเมือง pakse เด้อเส้นทางไปพู้นไปปากซองพู้นกลายไปปากซองเลยอ่าอยู่ดีมีแรงเด้อพ่อเด้อ
โดยอ่าโชคดี
เดี๋ยวกลับมาตอนแลงแล้วสิซื้อน้ำมาให้เด้อ
โดย
น้ำหัวเสือเอออ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง